เวอร์แพน ไคโตซาน ชุดคู่หูมหัศจรรย์ใช้ได้กับพืชทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นนาข้าว ทุเรียน ลำไย ปาล์มยางพารา พืชใบหนา พืชยืนต้น ไม้ผล พืชเศรษฐกิจ อีกทั้งยังใช้ได้กับพืชใบบาง พืชกินใบ พืชล้มลุก พืชผักสวนครัว เวอร์แพน1ซอง ไคโตซาน 1 ขวด ต่อน้ำ 1,000 ลิตร ใช้กับพืชเศรษฐกิจ พืชใบหนา เวอร์แพน1ซอง ไคโตซาน 1 ขวด ต่อน้ำ 2,000 ลิตร ใช้กับพืชใบบาง พืชผักสวนครัว แค่ฉีดพ่นให้โดนใบหรือลำต้น เวอร์แพนไคโตซาน ปลอดภัยต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อม เพราะเวอร์แพนไคโตซานเป็นออร์แกนิกแท้ๆ จากธรรมชาติ อยากลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต ใช้ชุดคู่หูเวอร์แพนไคโตซาน ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต ชีวิตปลอดภัยด้วยชุดคู่หูเวอร์แพนไคโตซาน สอบถามเพิ่มเติม โทรเลย